อ้าวมามัม ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ะ
มารุโกะ ใช่ไหม
อืมน่าจะใช่แหละมั้ง อ้ำอ้ำ พี่เกด เก่งใจแม่หน่อย นานนะลูก
ทำตั้งแต่
โอ
บ่ายสามค้รึ่งตอนนี้ 4 โมงครึ่งชั่วโมงนึง
จะจิ้มหน้าจะจิ้มหน้า
ไม่เอา ลูกทำไมอะลูก โอ้โหมันใหญ่ไป อือ
อ่า
อร่อยไหม เกดกินเลย อ้ำเลย <laughs> ให้ใครอะ เกดอ้ำเลย ไปตาเหล่แล้ว ตาเหล่แล้ว หืม อะไรนะ ไม่เอา
โอ้
เอาไว้ โอ้โห กินแค่เนี้ย แค่นี้เหรอ เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
กินหน่อยไหมกินหน่อยไหม
อร่อยนะอันนั้นอ่ะ เออนั่นแหละ ไม่แชร์ลูกอันนี้ของหนูคนเดียว ของเกดคนเดียวไม่ต้องแชร์ลูก อืมทำไมอ่ะ ไม่เอาเลยเหรอ
เอาไหม ไม่เอาอ่ะ
แน่ใจนะว่าไม่เอา
One recent manhunt had our crisis response team chasing down a bizarrely feral, unsung
เคี้ยวเคี้ยวไม่คืน
อ่ะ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 
หวายไม่ทัน
นิสัยไม่ดีนะ
Young man? No, sorry. Sorry, no problem. No question though.
โอ้ตายทำตัวไง
Murder. It's Sorry, just what kind of murder exactly? Massacre.
มันจืดเหรอ มันเลยไม่กิน
อืม ก็ไม่นะ
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่ลม2 วันที่แล้วกินจนเกลี้ยงจาน
ไดเอทป่ะ วันเว้นวัน 3 วันกินที
ดูเป็นปาก
ไดเอทเหรอ ข้าวไม่กินกินผลไม้
อืม
นกอย่ากินนกอย่ากิน เดี๋ยวหลานกลับมากิน
ไม่ทันละ
ตอนนั้นอะเหลือค่อนจานมันก็กลับมากิน
นกแย่งเหรอ นกแย่งเหรอ
ไหนทำน้ำฟินดิอืมย่อย ไหนอีกคำอีกคำ
เคี้ยวอยู่เต็มปากเลย เก็ตกินเลย ว่ะตก หืมปิดปาก ไม่พูดใช่ไหมเต็มปากห้ามพูดเหรอใช่ โอ้ยตาเหล่ไปแล้ว
ทำนี้ด้วยอืมย่อย ย่อย
Yeah. Come on.